เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็สะสมตั๋ว เครื่องประดับได้ 450 ใบละตามกำหนดนะ ครั้งหน้าก็จะเป็น 500 ครั้งนี้เป็น 450 แล้วเราก็จะมาเปิดกันว่าใน 450 ใบเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะ อยู่ที่ 450 กว่าใบนะฮะ ไม่ใช่ 450 ธรรมดา 453 ใบ ก็จะมีตั๋วการันตี 5 ดาว 1 ใบ 4 ดาวขึ้นไป 42 ใบ ตั๋วรุ้งทั้งหมด 236 ใบ แล้วก็ตั๋วเงิน 174 ใบ ตั๋วเงินเดี๋ยวเปิดเยอะหน่อยฮะ ส่วนตั๋วอื่นๆก็เพลาๆหน่อยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ริมผ่านการเสียเวลานะ เราก็จะเปิดตั๋วเทาก่อนเลย 100 ใบ แป๊บๆอย่าเบาเสียง ผมว่าแล้ว โอ้ยังอุตส่าห์มีสีดาวมาอันหนึ่งอีก 50 ใบ โอเค แล้วเราก็จะเหลือ 24 ใบ แล้วก็จะเปิด ครั้งละ 10 2 ที แล้วก็เปิดอีก 4 ใบตามหลัง อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย โอกาสที่ตั๋วเทาจะมี4ดาวคือค่อนข้างน้อย แล้วเมื่อกี้มีแค่อันเดียวนะฮะ ตั้ง100 กว่าใบ แทบไม่ต้องลุ้นอะไรมาก อ้าวยังเหลือ4ใบนี่หว่า2ดาวเลย โอ้โห หนักทีนี้ ต่อไปเป็นตั๋วรุ้งฮะ ตั๋วรุ้งมี 236 ใบนะ เราจะแบ่งเป็นครั้งละ 50 50 ใบแรกฮะ มีแค่4ดาวฮะ โอเค 4ดาวของดีๆกันนะฮะ ยาชูกำลัง อันนี้ถือว่าดีเลย หัวหน้าหน่วย ตารองหัวหน้าอะไรประมาณนี้มันใช้ได้ดี อันนี้ตีกิ้วถือว่าดีเหมือนกัน แต่ที่เด็ดๆคือยังไม่มีนะ แชปปี้เนี่ย ก็ยังเป็น4ดาวฮะ ยังไม่มีลุงฮะ เชปปี้หมากับชิปปี้เป็ดนี่เหมือนแบบอุปกรณ์โคตรไก่นะฮะ แทบจะใช้ไม่ได้เลยก็ว่าได้ ท่อเงินสำหรับควินซี่ฮะ โดนัท กันสถานะอะไรนะจำไม่ได้ ไฟลวก โอเค ก็มีแต่ของยังเป็นของธรรมดาอยู่นะ เราจะมีของดีๆมามั่งไหมเนี่ย โคกตำน้ำพริกอะไรเงี้ย จัดมาหน่อยสิ แชปปี้สีส้มฮะ ได้ของดีฮะ ขึ้นอยู่ว่าคุณสมบัติที่2จะเป็นอะไร เดี๋ยวต้องไปสุ่มเอาใหม่ ถ้าเกิดได้ไม่ดีนะ ไม้เท้านี่ก็ถือว่าดีฮะ เอาไว้วิ่งแบบปรึ๊ดปราดปรึ๊ดปราด วิ่งเร็วคล่องแคล่วว่องไว และเป็นอุปกรณ์ที่ผมโคตรโคตรชอบเลยไม้เท้าเนี่ย เอาไม้เท้าไปใส่ในหอคอยในด่านที่ว่าบล็อกอะไรวะ บล็อกการหลบหลีกฉุกเฉินอ่ะ มันจะไม่ให้เราพุ่งไปพุ่งมา เราก็เอาไม้เท้าไปใส่เนี่ย มันวิ่งเร็วได้ไง แก้สถานการณ์ได้ดี แชปปี้สีแดงฮะ ของที่พอดูดีขึ้นมาหน่อยนะ หนังสือเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยสำคัญนะ แต่ว่ามันใช้อยู่นะ ใช้ เพิ่มคลัง ถ้าเราเป็นสายฟาร์มเงินน่ะ ถ้าเราอยากฟาร์มคลังฟาร์มเงินเราเอาหนังสือไปใส่ก่อนชั่วคราว หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วก็เอาออกก็ได้ อีกอย่างหนึ่งมันมีใน quest ไอ้ตรงเนี้ยตรงหัวมุมอะ ที่ว่าต้องใส่อุปกรณ์อันเนี้ย มันมีอยู่นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ โอเค ต่อไปเหลือ26 26หรือ36เหลือ36เปิดครั้งละ10มีแต่ดาบไม้ นี่วันนี้ตั๋ว ลุงของผมค่อนข้างเกลือนะเนี่ย ลูกแก้ววิญญาณอันนี้ก็ถือว่าดีฮะ มันกันสถานะนะ ลดเวลาสถานะผิดปกติ ไม่ใช่เฉพาะสถานะใดสถานะหนึ่ง แต่ว่ามันลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมด ไม่ได้ลด 100% นะฮะ ลดประมาณ 30% หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ยังมีกราดอยู่ ต่อไปเป็นตั๋ว ทองฮะ เปิดครั้งละ10ใบ ไม่ออกลุ้งเลยฮะ เยร่าฮอนโลฮะ ค่อนข้างดี มี5ดาวแฝงอยู่อันหนึ่งครับของดีนั่นไง Super Spirit พลังกดวิญญาณของสังกัดมนุษย์สีฟ้ามนุษย์สีฟ้าผมมีอะไรวะโมเอะเหรอ โมเอะมันก็เป็นสายตีปกตินี่หว่า มนุษย์สีฟ้าเดี๋ยวต้องไปหาดูอีกทีฮะ เฮนชินอันนี้ถือว่าดีฮะมันทำให้ไม้ตายเราแรงขึ้น เอาไปใส่ตัวที่มีไม้ตายแรงขึ้นในสีม่วงถือว่าดีเลยสีม่วงตัวไหนแรงวะอิจิโกะไง แต่อิจิโกะมันไม่ได้ฮิตไม้ตายนี่หว่า แต่ปูแดงพันปีอะฮะเอาอันนี้สีแดงไปใส่โคตรแรงเลยแรงกว่าเดิมเยอะเลย ราเมสอันนี้ก็ถือว่าดี โอ้ไม่ลุงแล้วเหรอ ของอันเมื่อกี้ใส่พวกโจมตีศัตรูซ่อนตัว แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวพวกนั้นไปอัพน้ำหอม15 20แล้วเราก็เปิดช่องเป็นโจมตีศัตรูซ่อนตัวก็ได้นะ เพื่อความสะดวกสบาย โหลุงมีอันเดียวเองเหรอ โอ้ย เครื่องประดับนี่โอกาสออกลุงยากกว่าตั๋วกาชาอีกนะ <laughs> ตั๋วกาชายังออกบ้างนะได้บ้างไม่ได้บ้างของดีบ้างไม่ดีบ้างมาที่อันสุดท้ายฮะ อันสุดท้ายการันตี5ดาว1อันแล้วเราก็จะมาดูกันว่า5ดาวเนี่ยเราจะได้อะไรนะ เรามาดูพร้อมกันเลย โมทนาสาธุ จัดมา ป้ามาโอ้โหสีฟ้าอีกแล้ว เองจะเอามาซ้ำสีกันทำไมเนี่ยแต่ว่าคุณสมบัติที่2อ่ะเราสามารถสุ่มได้หลายครั้ง แล้วก็สุ่มอันที่มันไม่ซ้ำกัน ดีกว่า สังกัดมนุษย์พลังวิญญาณ พลังแรงดันวิญญาณโอเค แต่ได้คุณสมบัติที่2เป็นพลังโจมตีมันค่อนข้างที่จะ สวนทางกันเลยนะจริงๆไม่มีใครเล่นแบบนี้ แนะนำให้เป็น ความสามารถที่2แนะนำให้เปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณคริติคอลหรือว่าอื่นๆ เป็นผมผมจะไม่เอาพลังโจมตีเพราะมันคนละสายสวนทางกันเลย โอเคยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ